สวัสดีครับ ร้าน พี เอ็ม วาย Fitness ครับ แนะนำลู่วิ่งนะครับของ True Body เป็นตัว Z สอง นะครับเป็นรุ่น เกือบเล็กอะครับ แต่ไม่ใช่เล็กสุดครับผม ดีไซน์สวยครับ โครงสร้างแข็งแรง มีระบบซับแรงกระแทก แปด จุดนะครับ ดีไซน์หน้าจอสามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้นะครับ ขนาดมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์สี่แรงม้านะครับ กว้างของสายพานนะครับ ความกว้างของสายพาน ตัวนี้นะครับ สี่สิบหก เซนนะครับ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยาวตัวนี้นะครับ ยาวจากนี่นะครับ ถึงนู่นเลย หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ กว้างตัวนี้ สี่สิบหก เซนครับ พับเก็บได้นะครับ ดีไซน์สวย ดูใหญ่ครับผม ใหญ่ในขนาดกระทัดรัดครับ ดีไซน์ เป็นเหลี่ยมครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ทั่วไปจะเป็นมนๆนะฮะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นออกเหลี่ยมๆ เหมือนรถยนต์เลยครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูข้างล่างนะครับ นะครับ มีการเสริมการฉีกด้วยนะครับ อ่า ของ True Body ทุกตัวนะครับ เหล็กค่อนข้างจะหนานะครับ โครงสร้างจะหนามากนะครับ มั่นใจในเรื่องโครงสร้างได้เลย คือไม่ใช่แบบกองแกงนะครับ มีตัวซับแรงกระแทกนะครับ มีทั้งหมด แปด จุดนะครับ มีการโครงฉีก มีโชคไฮดรอลิก ซับแรงกระแทก แล้วก็พับเก็บช่วยผ่อนแรงครับ มีล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวกครับ ฐานยึดมั่นคงครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เนี่ยเอาลงจะเป็นไฮดรอลิกนี้นะครับ จะค่อยๆลง เป็น Z สอง นะครับ รุ่น Z สอง หน้าจอนะครับ จะแสดงอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะแสดงระยะทาง แคลอรี่ เวลา สปีดความเร็ว ความชัน ชีพจรนะครับ ตัวนี้สามารถฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ผ่านบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี เอส ดี นะครับ ฟังได้หมดเลย รองรับทุกอย่างตั้งแต่สมัยไหนจนถึงสมัยใหม่ครับ รองรับด้วยทุกโหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะปรับเร่งเสียงเพลงได้นะครับ จะควบคุมตรงนี้ได้นะครับ เลเวลลัดความชัน เลเวลลัดความเร็ว เพิ่มเสียงเพลง ตัวนี้เพิ่มเพิ่มความชันลดความชันครับ โหมดนะครับ โหมดเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าเราจะเอากี่นาที หรือจะเอาระยะทางกี่กิโลก็ได้ครับ สามารถตั้งได้ เอาแคลอรี่ก็ได้นะครับ ตั้งได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วทุกอย่างจะนับถอยหลังให้เราเลยเวลาเราตั้งนะครับ stop start นะครับ โปรแกรม เข้าโปรแกรมง่ายๆครับ เนี่ยโปรแกรมที่เราเลือกนะครับ พี หนึ่ง เรานี่ดูตรงนี้ครับ ความชันความเร็ว จะเองอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ มีมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ โปรแกรม ให้เราใช้งานครับ อ่าลำโพงจะอยู่ด้านหลังนะครับ ลำโพงลำโพงจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพงซ่อนตรงนี้สองตัวเลยนะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ วัดชีพจร พร้อมเป็นมือจับข้างหน้านะครับเหมาะสำหรับคนสูงอายุใช้งานได้ดีมากครับ มอเตอร์ค่อนข้างแรงครับ ราคาตัวนี้มาแบบพิเศษสุดๆเลยครับผม โครงสร้างเหล็กหนามากเลยครับ ตัวนี้เป็นงานอ่า paint สีลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นติ๊กเกอร์นะครับ ไม่ใช่เป็นงานติ๊กเกอร์นะครับ เป็นงานสีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ของ ที่สายพานเลยครับ True Body นะครับ ติดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับ สวยตัวนี้ราคา ไม่แรงเลยครับ พิเศษสุดๆ ดูโดยรวมครับ สวยครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับ สวัสดีครับ